สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับกันนะครับจะพาไปชมรถรุ่น Cab โฟร์ Lda นะครับ เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง ครับผม ในรุ่นนี้นะครับจะมีความพิเศษอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในคลิปกันเลยครับ
สี่ประตู Lda โฉมปี สองพันยี่สิบสอง รุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท โฉมนี้จะมาพร้อมกับกระจังหน้าสองชั้นสีเทาดำตัดด้วยสีเงินโครเมียม รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะครับ แล้วก็เบ้ามือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ส่วนโลโก้ Cab โฟร์ ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นโลโก้โครเมียมนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านกระจกมองข้างนะครับ ทั้งสองข้างเลยจะเป็นเส้น แอล อี ดี ครับผม ส่วนของไฟท้ายนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนไฟท้ายนิดหน่อยนะครับ ก็คือว่าจะมีการรมดำเข้ามานะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีกล้องถอยหลัง built-in มาในตัวเลยนะครับ ดีไซน์ภายในครับผม ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์แมนนวล หก สปีด ระบบแอร์จะเป็นระบบแอร์แมนนวลนะครับ ดีไซน์เบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะดีไซน์ใหม่ ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนโฉมให้เบาะเนี่ยครับ มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ในส่วนของด้านข้างขอบประตูนะครับ ก็จะตัดด้วยโครเมียมพร้อมกับสีเทาดำนะครับ ก็จะมีช่อง ยู เอส บี port ให้กับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับจะใช้เงินออกรถอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ